กลับมาอยู่ที่หน้าตู้เสื้อผ้าเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ผมไปตะลุยเมืองหลวงลูกหนังมาเนี่ย1สัปดาห์เต็มๆไอ้วันกลับเนี่ยก็เพิ่งขึ้นเครื่องบินกลับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับเครื่องบินที่อังกฤษเนี่ยออกตอน 3 ทุ่มก็ได้เช็คผลของอาร์เซนอลนะครับกับเรอัลมาดริดจบครึ่งแรกยัง 0-0 อยู่ก็ยังคิดอาร์เซนอลสงสัยจะเจองานหนักครึ่งแรกตามข่าวเขาบอกครองบอลดีกว่าบุกมากกว่ามีโอกาสทำประตูมากกว่าแต่ยังขึ้นนำไม่ได้ก็คิดก็อย่างน้อยๆนะก็นะไม่น่าจะคาบ้านอะไรแบบนี้พอกลับมาถึงเมืองไทยเท่านั้นแหละเปิดโทรศัพท์เช็คข่าวพอล้อเครื่องบินแตะสนามบินสุวรรณภูมิ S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  นะครับผมก็เปิดมือถือมาปึ้งขึ้นมาเช็คผลบอลก่อนเลยโอ้โหตาแม่งแทบถลนออกนอกเบ้านะฮะอาร์เซนอลชนะถล่มราชันชุดขาวนะครับแชมป์เก่า3-0 เท่านั้นไม่พอครับพอมาดูไฮไลท์โอ้โห นะเห็นฟรีคิกของดีแคลนไลซ์แล้วนะครับยิ่งตาถลนออกนอกเบ้ามากกว่าเดิมอีกนะยิงได้เฉียบคมเด็ดขาดสุดๆยิงได้สมบูรณ์แบบมากๆฟรีคิกประตูแรกเนี่ยว่าเจ๋งแล้วนะครับไปเจอประตูที่2โอ้โหแม่งนะ พุ่งโค้ง เสียบสามเหลี่ยมประตูแรกนี่ก็ดูเหมือนจะออกปรากฏเป็นการไซด์โค้งอ้อมกำแพง แล้วขอโทษนะฮะคนที่วางตูดอยู่ที่เอมิเรตสเตเดียมคือโรแบร์โต คาร์ลอสอดีตแบ็กซ้ายของเรอัลมาดริดเป็นจอมฟรีคิกตีนฉมังอันดับหนึ่งของโลกณตอนนั้นน่ะณตอนนู้นประตูแรกของดีแคลนไลซ์ ปั่นด้วยขวาบอลก็โค้งดูเหมือนจะออก แล้วอยู่ดีๆแม่งเขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียก swerve driver นะฮะแม่งหักเลี้ยวกระทันหันฟึบเข้าไปเสียบเสาประตูที่2นี่แม่งก็โคตรต้องใช้คำว่างามหยดย้อยนะครับต้นหญ้าทุกใบที่เอมิเรตสเตเดียมต้องโค้งคำนับนะฮะคารวะให้กับความงามของประตูนี้จริงๆยิงได้แบบแล้วไม่น่าเชื่อเป็นการทำประตูจากฟรีคิกครั้งแรกในชีวิตของดีแคลนไลซ์นะครับอาร์เซนอลจบเกมเนี่ยยัดเยียดความบรรลัยให้กับเรอัลมาดริด3-0 เหลืออีกหนึ่งเกมนะครับยังมีโอกาสคือก่อนหน้านี้บาร์ซ่ากับ PSG นะครับ PSG เคยถล่มบาร์ซ่ามาก่อน 4-0 กลับไปแพ้ที่คัมป์นู 6-1 อะไรแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นยังประมาทไม่ได้แล้วก็ที่สำคัญมาดริดเนี่ยเขาเป็นเจ้าพ่อยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเขาถูกโฉลกกับรายการนี้เป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังเกิดขึ้นได้แต่ผมกลับมองว่าเฮ้ยฤดูกาลนี้มาดริดอ่ะไม่ค่อยคงเส้นคงวาไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่นะครับบทจะแพ้แพ้ง่ายๆแพ้ดื้อๆนะครับในลีกก็เหมือนกันนะครับนึกจะแพ้ก็แพ้ดูว่าอาร์เซนอลเขาเน้นถ้วยนี้นะครับโดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสสูงเหมือนกันที่จะเอาอยู่ส่วนเมื่อคืนนะครับแอสตันวิลล่าอดีตแชมป์ยูโรเปียนคัพบุกไปเยือนพาร์คเดอะแฟรงซ์นะครับของ PSG ที่กรุงปารีสก็ถ้าดูจากฟอร์มการเล่นดูจากศักยภาพผู้เล่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเจ้าถิ่นเนี่ยเขาเหนือกว่าพอสมควรสิ่งที่เห็นคืออูไนเอเมรี่นะครับวางแผนให้ลูกทีมเนี่ยเล่นเกมรับแบบ Park the Bus นะครับคือโอ้โหอุดเต็มตัวตอนแรกเนี่ยผังขึ้นมา 4 2 3 1 แต่พอเราเห็นการยืนตำแหน่งในสนามเราเห็นตำแหน่งเราจะเห็นเลยว่าแอสตันวิลล่าใช้หลัง 5 ไม่มีวิงแบ็กนะครับคือแบ็กสองข้างเล่นเป็นแบ็กเลยมีเซนเตอร์แบ็กเนี่ย3ตัวปกติก็จะมีคอนซ่ามีเปาตอเลสใช่ไหมฮะยืนเป็นตัวหลักเมื่อคืนนี้บวกอบูบาก้ากามาร่าเนี่ยถอยลงไปยืนเซนเตอร์แบ็กอีกคนหนึ่งละไอ้กามาร่าเนี่ยมันจะเล่นแบบกึ่งๆคือจะดูแลศูนย์หน้าของคู่แข่งนะครับแล้วก็จะเป็นตัวแรกที่เดินชนขึ้นไปเป็นคนที่เดินสูงขึ้นไปนะแล้วก็จะถอยมาเป็นเซนเตอร์แบ็กขณะเดียวกันยาคอบเมอร์ฟี่นะครับมิดฟิลด์ทางด้านซ้ายของวิลล่าเนี่ยจะถอยลงมาเป็นแบ็กซ้ายแล้วให้ลูคัสดีนเนี่ยขยับเข้าไปเป็นเซนเตอร์แบ็กอีกคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยบางจังหวะเราจะเห็นว่าแอสตันวิลล่าแม่งมีเซนเตอร์แบ็ก4ตัวอีกสัตว์เปเซได้แต่ครองบอลเคาะไปเคาะมาเข้าไปในเขตโทษได้นะครับหาช่องหารูเข้าไปในเขตโทษได้แต่พอเข้าไปแล้วเนี่ยมันหาโอกาสสับไกลแบบเน่งๆไม่ได้ไม่ถนัดก็จะไปติดแข้งติดขาหมดเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเปเซเนี่ยครองบอลได้มากกว่าแต่ก็จะอยู่รอบกรอบเขตโทษแล้วก็จะหาจังหวะยิงจากนอกกรอบเขตโทษซึ่งมันก็ต้องยิงเป็นการยิงเป็นการทำเกมที่พิเศษจริงๆมันถึงจะเข้าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมดูเอาละคิดในใจเปเชมึงลำบากแล้วมึงเจอเกมโคตรมหาอุดจังหวะที่วิลล่าขึ้นนำ 1-0 นี่ต้องบอกว่าบริบูรณ์แบบมากๆนะครับจอห์นแม็กกินแย่งบอลได้ตรงกลางจอห์นแม็กกินนี่แม่งพวกพลังงานสูงอยู่แล้วชิงจังหวะแย่งบอลได้ลาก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 จ่ายให้มาคัสแรดฟอร์ดโอ้โหและแรดฟอร์ดจ่ายยังเหนือนะฮะแทงนะแทงไปที่ว่างข้างหน้ายังเหนือให้ยูริตีเลมันตีเลมันก็ปาดเลยปาดจังหวะเดียวปาดปื๊ดมาเสาไกลตรงนั้นมี มอร์แกนโรเจอร์สอยู่พอดีนะมอร์แกนโรเจอร์ก็ ชาร์จระยะเผาขนตูดเข้าไป ไม่เหลือแล้วลองนึกดูนะ <laughs> ทีมที่แม่งโคตรมหาอุดนะตั้งรับเหนียวแน่นขึ้นนำ 1-0 เอาแล้วผมคิดในใจเอาแล้วเปเชมึงเจองานช้างแล้วมึง ลำบากแน่เกมนี้นะแต่สุดท้ายด้วยเกมรุกที่จัดจ้านนะครับนะประสิทธิภาพสูงจริงๆเกมรุกของเปเชเจาะไม่เข้าก็จริงแต่เมื่อกี้ที่ผมบอกถ้ามันจะยิงประตูได้มันต้องเป็นลูกยิงที่พิเศษใส่ไข่และทำได้จริงๆนะครับดูเอแม่งยิงโคตรสวยเลยนะลากตัดจากซ้ายเข้ามายิงพุ่งเอายิงชนิดที่ว่าไอเอมี่มาร์ติเนสแม่งได้แต่ยืนมองตาละห้อยหมดสิทธิ์รับด้วยประการทั้งปวงนะครับแล้วว่าพอแอสตันวิลล่าเสียก็ดูเหมือนสมาธิก็จะเสียไปได้ด้วยนะครับครึ่งหลังก็ดันเผลอจังหวะสวนกลับแกขึ้นไปเยอะเกินจริงๆอ่ะผมมองว่า จังหวะสวนกลับก็ต้องขึ้นไปเยอะมากโดนเขาเรียกว่าตลบหลังสวนในสวนเขาสวนกลับคืนมาอีกดอกหนึ่งก็ต้องบอกว่าควิชามันยิงได้แบบเลือดเย็นมากยิงเสาแรกนะเบียดเสาเข้าไปเลยผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์รับนะทั้งที่ยิงเสาแรกสุดท้ายเนี่ยถ้าวิลล่าแพ้ 2-1 มันก็ยังพอมีลมหายใจนะครับยังพอมีโอกาสกลับไปเล่นที่วิลล่าพาร์คมันยังมีลูกผีจับยัดจับพลัดจับผลูอะไรก็ว่ากันไปช่วงทดเจ็บดันไปเสียอีกประตูแบบนี้ต้องบอกว่าจบครับนะจบเลยครับนายไปวิลล่าพาร์คเนี่ยตามหลังอยู่2ประตูยากฮะยากที่จะยิงชนะเปแอสเช 2-0 2ประตูแล้วก็ไปต่อเวลาหรือไปดวลจุดโทษยากนะ3ประตูยิ่งมากกว่า2ประตูยิ่งเป็นเรื่องที่ยากเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดระดับฟ้าถล่มแผ่นดินทลายรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสายบนนะครับสายซ้ายมือก็น่าจะเป็นการเซิงกันระหว่างอาร์เซนอลนะครับกับเปแอสเช นะ <laughs> ส่วนค่ำคืนวันนี้ตี 2นะครับตี 2ตามเวลาของบ้านเราพลพรรคปีศาจแดงครับจะยกโยธาพลากรไปเยือนสตาร์ดเดอะแชคลองนะครับของโอลิมปิกลียง หรือที่คนไทยมักเรียกพวกเขาว่าลียงลงเป็นยิง <laughs> ลียงลงยิงลียงลงเป็นยิงนะครับไปดูลียงก่อนเจ้าบ้านนะครับอุดก่อนแข่งมีดราม่าเล็กๆระหว่างเนมันยามาติชนะครับมิดฟิลด์วัยเก๋าของลียงอดีตผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับองเดรโอนาน่าเห็นแล้วก็แบบ นะเขาก็ต่อปากต่อคำกันนะครับองเดรโอนาน่าเขาบอกว่าแมนยูเป็นทีมที่ดีกว่าเป็นทีมที่มีชาติตระกูลสูงกว่ามาติชเขาย้อนเขาบอกว่าโอ้มึงอะในทวารที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของแมนยูเลยมีปากเสียงกันเล็กน้อย <laughs> สงครามจิตวิทยาอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ผมมองว่ามันจะทำให้องเดรโอนาน่าเนี่ยกดดันซะเปล่าๆอยู่ดีไม่ว่าดีนะชอบสร้างคอนเทนต์ไม่เข้าใจเลยคือไม่ต้องไปพูดไม่ต้องแบบไปอะไรมากไม่ต้องออกท่าทางไม่ต้องแอคไม่ต้องเอาตรงๆมึงเป็นเหี้ยอะไรสัตว์ แค่โชว์ฟอร์มให้มันดีๆไม่พลาดลูกที่ไม่ควรพลาดแค่นี้ก็พอเลยไอ้เหี้ยไอ้ส้นตีนแม่งเอ้ยพูดไปพูดมาขึ้นซะงั้นโอ้นะก็เนี่ย พอทำตัวเป็นจุดสนใจเดี๋ยวเขาก็โห่มึงเขาก็กดดันมึงนะครับไปเยือนก่อนด้วยเจ้าถิ่นเขาก็เอาตายแล้วฝรั่งเศสเขาเชียร์กันดุไม่ได้รู้เหี้ยอะไรเลยโอนาน่าเนี่ยแม่งไอ้เหี้ยแล้วเดี๋ยวคอยดูถ้าคืนนี้แม่งพลาดไอ้สัตว์ โอ้โหงานเข้าชิบหายไวป่วง ลียงนะครับปัจจุบันเนี่ยอยู่อันดับ 4 ของลีกเอิงแต้มก็บทบี้กับโอลิมปิกมาร์เซยกับซาร์บูกนะครับแล้วก็มีลียงอยู่อันดับ 4 ส่วนแชมป์ลีกเอิงตอนนี้เขาตัดสินกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ยกให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงเข้าไปนะครับรอบลีกเฟสรอบแรกอะนะครับก็เป็นแมนยูที่ฟอร์มดีกว่าผลงานดีกว่าแล้วก็ตอนนี้เป็นทีมเดียวในถ้วยยูโรปาลีกนะครับที่ยังไม่เคยแพ้ใครดูตัวผู้เล่นของลียงแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เบานะครับนะไม่ใช่เบาผมไปไล่ดูชื่อ เอาตรงๆนะก็ไม่เคยดูลียงเล่นหรอกว่าเป็นยังไงอันนี้ก็ว่ากันตรงๆไปไล่ดูชื่อไปไล่ดูผลงานนะครับตอนนี้ดาวซันโวประจำทีมก็ไม่ใช่ใครที่ไหนอเล็กซองลากาแซตนะอดีตศูนย์หน้าของอาร์เซนอลนะครับอดีตศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศสของอาร์เซนอลปัจจุบันอายุ 33 แล้วก็เป็นตัวหลักในตำแหน่งศูนย์หน้านะครับนอกจากนี้ก็จะมีดาวรุ่งอย่างลายันเชกี้นะครับดาวรุ่งมุ่งทีมชาติฝรั่งเศสเลยนะครับเป็นดาวรุ่งพุ่งกระฉูดวัย 21 ตอนนี้โชว์ฟอร์มจัดจ้านมากอีกคนนึงคือ จอร์จนะจอร์เจส มิเคาแตดเซนะฮะหรือมิเคาตัสเซ่จะเรียกเฮียอะไรก็เอาที่สะดวกนะครับตัวนี้เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเป็น playmaker เป็นหมายเลข 10 ที่อันตรายนะครับทั้งเชกี้ทั้งมิเคาแตดเซเนี่ยน่ากลัว 2 ตัวนี้ตรงกลางก็มีเนมันยามาติชปัจจุบันอายุ 36 แล้ว นะครับนอกนั้นก็จะมีนักเตะที่เราอาจจะคุ้นชื่อคุ้นหูนะครับรู้จักกันดีทั้งกองหลังกองกลางกองหน้าเพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ว่าปรุดปราดโด่งดังอะไรมากก็ถ้าให้ระวังเนี่ยก็2คนนั้นนะครับคือเชกี้กับมิเคาแตดเซเนี่ยแหละน่ากลัว2คนนี้นะครับนอกนั้นก็ ดูแล้วยังพอฟัดพอเหวี่ยงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ต้องจัดเต็มละโอนาน่าวันนี้เดี๋ยวโดนโหแน่หลัง3นะครับอาจจะมีโยโร มี ถ้าแม็กควายไม่ไหวก็คงต้องเป็นลินเดเลิฟนะครับแล้วก็ต้องไปเช็คดูว่ามาไตเดอริกหายเจ็บหรือยังถ้ายังไม่หายก็น่าจะเป็นนุสแซมัสราวีนะครับยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กก็โอเคถือว่าใช้ได้นะครับมัสราวีโยโรแล้วก็อาจจะเป็นแฮร์รี่แม็กควายหรือวิกตอร์ลินเดเลิฟวิงแบ็กขวาก็เดโก้ดาโลวิงแบ็กซ้ายก็แพทริกดอกูกลางนะครับสำคัญมากก็อาจจะเป็นได้ที่เขาจะใช้มิดฟิลด์ตัวรับ2คนนะอูกาเต้กับ กาเซมิโร่ยืนคู่กันแล้วก็ข้างบนนะครับอาจจะใช้ ตัวเร็วอย่างอเลฮันโดกานาโชแล้วก็มีบรูโน่แฟร์นันหน้าเป้าอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ารัฐมุดฮอยลุนเอาตรงๆไม่ไหวเลยผมดูเกมล่าสุดในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่สนามเนี่ย แม่ง วิ่งช่องไม่เป็นเลยหาตำแหน่งหาที่ว่างเนี่ย แย่มากเพราะฉะนั้น อาจจะต้องใช้ อาจารย์ดู โจชัวเซิร์กซี่ คาดว่าอาโมริมคงไปเน้นเกมรัดกุมระมัดระวังนะครับ นะเน้นผลไว้ก่อนเน้นผลการแข่งขันไว้ก่อนเอาแค่ไม่แพ้ นะครับไม่จำเป็นต้องถึงบุกชนะสถิติที่บ้านลียงของแมนยูนะครับ จริงๆมันก็อาจจะเทียบอะไรไม่ได้เพราะมันเกิดขึ้นมานานแล้วนะตั้งแต่ปีนู่น 2004 กับ 2008 แมนยูมาเยือนแมนยูไปเยือนลียงเนี่ย ตามหลังก่อนทั้ง2ครั้งเคยเจอกันที่บ้านลียงเนี่ย2ครั้ง ตามหลังก่อน2ครั้งนะครับแล้วกลับมาได้ทั้ง2ครั้ง เคยโดนนำ 2-0 แล้วไล่กลับมาได้เป็น 2-2 เคยโดนนำ 1-0 แล้วก็ไล่กลับมาได้เป็น1-1ในประวัติศาสตร์เจอกันทั้งหมด4ครั้งในถ้วยใหญ่ยุโรปนะครับแมนยูชนะ2ก็คือชนะในบ้านแล้วก็เสมอ2ไม่เคยแพ้ลียงแม้แต่นัดเดียวและตอนนี้แมนยูก็ยังไม่แพ้ใครในทั่วยุโรปแม้แต่นัดเดียวพูดอย่างนี้แล้วมันก็รู้สึกแปลกๆยังไงชอบกลนะ